สวัสดีค่ะ โดยพีสาวโซลูชัน ก็คำถามที่สองคำถามคำถามแรกคือว่าความพิเศษของผลิตภัณฑ์ใหม่ อ่าความพิเศษของไส้กรอกข้าวผัดแหนมใช่ไหมคะแล้วต่อมาคือว่า Kacha ทานแล้วรู้สึกว่ามันเป็นรสชาติไงบ้าง
ได้ครับ
แล้วสุดท้ายก็คือว่าให้เชิญชวนคนทางบ้านว่ามาซื้อที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะโอเค
ได้ ได้ครับ โอเคครับ
อ่าบอกระยะแล้วกัน
ไปครับเทปครับห้าสี่สามสอง
อยากทราบว่าความพิเศษของไส้กรอกข้าวผัดแหนมนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ความพิเศษของไส้กรอกข้าวผัดแหนมยังไงบ้างครับผมแน่นอนว่าเราไม่ไม่ได้เห็นได้ทั่วไปคือการเอาไส้กรอกกับข้าวผัดแหนมเนี่ยมารวมกันซึ่งความพิเศษของมันคือความแบบว่ามันทานง่ายมากครับผม ก็คือแบบสามารถเรียกว่าสะดวกพกพาคุณหิวเมื่อไหร่ก็หยิบขึ้นมาเข้าปากอิ่มอร่อยแน่นอน
โอ้โหแล้วอย่างนี้พอ Kacha ลองทานเองแล้วรู้สึกว่ารสชาติมันแบบว่ากลมกล่อมไหมเป็นยังไงบ้าง
สำหรับ Kacha นะตอนได้ลองได้ลองทานครั้งแรกนะครับผมเป็นคนที่ชอบทานไส้กรอกอยู่แล้วชอบทานข้าวผัดอยู่แล้วสองอย่างนี้มารวมกันพอเข้าปากปั๊บมัน มันอร่อยมันกลมกล่อมมันได้เขาเรียกว่ารู้สึกถึงรสชาติของเครื่องเทศแล้วก็พริกขี้หนูที่มันจะแบบจี๊ดจี๊ดมาอยู่เรื่อยๆครับ
ก็เหมือนอาหารสำเร็จรูปที่ทานง่ายๆแล้วก็อิ่มท้องทันทีอะไรประมาณนี้เนาะและนี้ฝากเชิญชวนคนทางบ้านด้วยค่ะว่าซื้อที่ไหนอะไรอย่างงี้บ้าง
สำหรับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับผมที่ดูแล้วกินท้องอะหิวเลยอะอยากกินไส้กรอกข้าวผัดแหนมเซเว่นอีเลฟเว่นครับสะดวกซื้อมากสะดวกอยู่แล้วนะครับไปซื้อกันเยอะๆอุดหนุนกันเยอะๆครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ
พอไหม
อ่าต่อเลยค่ะ
ขอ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 ผู้บริหาร
อะไรนะคะ
สวัสดีค่ะ
ยืนคู่กันเลย
ฟังจากรถเมล์ค่ะเดี๋ยวสัมภาษณ์
ยืนคู่กันเลย
คำถามเดียวกันเลยป่ะคะ ก็จะเป็นคำถามคำถามแรกก็คือจะบอกว่าความพิเศษของผลิตภัณฑ์นี้นะคะไส้กรอกข้าวผัดแหนมที่สองคือว่าเอ่อพอทานแล้วอะค่ะรู้สึกยังไงบ้างให้เชิญชวนนะคะแล้วก็สุดท้ายคือซื้อได้ที่ไหนบ้าง
เอาเลยครับ กล้องนี้นะครับ กล้องนี้นะครับกล้องนี้นะครับเอาเลยครับ
ค่ะอยากทราบว่าความพิเศษนะคะของไส้กรอกข้าวผัดแหนมเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ลอง imagine ดูว่าเรามีข้าวผัดข้าวผัดแหนมหนึ่งจานนะคะแต่ว่าอยู่ในรูปแบบของไส้กรอกที่สามารถทานได้สะดวกนะคะแล้วก็รสชาติเนี่ยจัดจ้านไม่แพ้ข้าวผัดแหนมทั่วไปเลยค่ะ
ชัดเจนนะคะแล้วในแง่ของเวลาเราทานเองแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างช่วยบอกรสชาติให้คนทางบ้านทราบหน่อยค่ะ
ค่ะรสชาติเนี่ยก็ค่อนข้างกลมกล่อมมากนะคะคือกัดเข้าไปเนี่ยยังมีความเป็นไส้กรอกคือด้านนอกก็ยังมีความกรอบแล้วพอเคี้ยวเข้าไปเนี่ยก็จะรู้สึกถึงความเป็นข้าวเอ่อเจอส่วนผสมของพริกแล้วก็มีส่วนผสมของแหนมทานแล้วก็กลมกล่อมกำลังดีมากๆเลย
อืมทีนี้ฝากหน่อยค่ะว่าคนทางบ้านหาซื้อได้ที่ไหนบ้างนะคะสะดวกไหม
ค่ะอันนี้ก็เราเน้นความสะดวกอยู่แล้วนะคะตอนนี้เนี่ยเราก็ออกจำหน่ายแล้วนะคะซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ให้ให้ให้น้อง Kacha พูดเชิญชวนอีกทีหนึ่งตรงนี้
อ๋อเชิญชวนอีกทีนึงโอเค
อ่าอ่ามา
เดี๋ยวขอ Kacha เชิญชวนอีกทีนึงแล้วกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเซเว่นหรือว่าบอกว่าต้องมาซื้อกันนะรับรองว่าคุ้มค่าแน่นอน
ได้ครับ
เอาเลยครับเอาเลย
นะคะ
เอายืนยืนนี้เอาเอาซีนนี้ครับซีนนี้ครับ
ยืนด้วยกันนะคะ ค่ะฝากถึงให้ฝากถึงทางบ้านหน่อยแล้วกันเนาะ
สำหรับผู้ชมทางบ้านครับที่เห็นแล้วรู้สึกอยากทานขึ้นมานะไปที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ครับผมสะดวกซื้อมากครับมีขายแล้วนะครับซื้อกันเยอะๆ Kacha confirm ว่ามัน
ขอบคุณค่ะ
นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เบคค่ะ
สวัสดีครับ Kacha ครับ ครับ รายการบลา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 ครับ ให้ผมพูดอ่าไลฟ์สไตล์การทานอาหารตัวเอง
ใช่ครับ แล้วก็ฝากผลงานด้วย
ได้ครับ สวัสดีครับ Kacha AF8 ครับถ้าพูดถึงไลฟ์สไตล์การทานอาหารของ Kacha เนี่ยถ้า Kacha มีเวลาว่างๆครับก็ จะเป็นคนหนึ่งแหละที่จะชอบชวนพี่ๆน้องๆเนี่ยเข้าครัวทำอาหารทานกันครับแต่ถ้าวันไหนที่ต้องเร่งรีบออกมาซ้อมคอนเสิร์ตออกมาซ้อมเต้นเนี่ยครับผมก็จะ ต้องรวดเร็วนิดนึงแต่ผมว่าไส้กรอกข้าวผัดแหนม ของ ซี พี ครับช่วยได้เยอะเลยครับเพราะว่า สะดวกสำเร็จรูปมาอยู่แล้วครับผมเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีมากครับสำหรับคนที่ไม่มีเวลาในการทานอาหาร ครับผมแล้วก็ช่วงนี้นะครับ Kacha ก็จะมีคอนเสิร์ตนะในวันที่เก้ากันยายนที่จะถึงนี้ครับ ดอกชา at Love the Series ครับสำหรับใครที่มีบัตรแล้วก็ไปสนุกกันเยอะๆแล้วก็ในปลายเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ครับ ได้ฟังกันแน่นอนนะสำหรับซิงเกิลใหม่ของ Kacha ครับผมใจรอกันอีกนิดนึงครับ ครับ ได้ครับ ได้ครับ